ชีวิตป่า ตอน เรื่องที่เหลือเชื่อ เรื่องที่เกินจะเชื่อสำหรับตัวผมเองมีหลายเรื่อง บางเรื่องถ้าเล่าให้คนอื่นฟังแล้ว ถ้าเขาเชื่อก็ดีไป แต่ถ้าเขาไม่เชื่อ เราผู้เล่าจะกลายเป็นตัวตลกในทันทีสำหรับผมแล้วก็ไม่ว่ากัน จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะหลายๆเรื่องตัวคนเล่าเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน หลายปีก่อน พี่คนหนึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน เคยเข้าป่าหากินด้วยกันกับผมบ่อยๆ เคยไปกินไปนอนในป่าด้วยกันเสมอ ซึ่งผมก็นับถือแกเป็นครูคนหนึ่ง แกจะเก่งมากในเรื่องการทำซุ้ม และการเฝ้าลูกไม้ที่ฝ่านเข้ากิน ผมก็ได้วิชาจากแกมาเยอะ ในเรื่องการเลือกที่ทำซุ้ม และวิธีทำซุ้มของแก ถ้าเรามองผ่านๆตา ลักษณะจะไม่ใช่ซุ้มเลย แบบเนียนและกลมกลืนกับสภาพรอบๆ ถ้าไม่เข้าไปดูใกล้ๆ จะไม่รู้เลยว่าเป็นซุ้ม สายๆของวันนั้น แกก็แวะมาที่กระท่อม ซึ่งก็จะแวะเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าจะเข้าป่าสายนั้น พอเห็นแกโผล่เข้ามาผมก็ถาม เป็นไงมั่งพี่ เข้าไหม แกก็ว่าฟานเข้า แต่ยิงไม่ตาย ฟานผู้เขายาวเข้ามาให้ยิงนัดแรก ในระยะไม่ถึง3 วาหน้าซุ้ม ลูกใหญ่3 เม็ดมันล้มลง แล้วลุกขึ้นเดินไปหยุดเหลียวมองอยู่ ในระยะสัก5 วา แกบรรจุปืนแก๊ปเสร็จ ก็ยิงอีกเป็นนัดที่2มันก็ล้มลง แล้วก็ลุกเดินไปอีกสักวา แล้วก็หยุดหันมามองอีก แกก็บรรจุลูกเสร็จแล้วก็ยิงต่อ ติดต่อกันอีก2 นัด รวมเป็น5 นัด ฟานก็ทำลักษณะเหมือนเดิม จนนัดที่5มันก็เดินไปโดยไม่หยุดมองอีก แกว่ามีแต่รอยล้ม ไม่มีรอยเลือดเลยสักหยด คงเจอฟานหนังเหนียวเข้าแล้ว แกพูดยิ้มยิ้ม ถ้าเป็นคนอื่นมาพูด ผมจะไม่เชื่อเด็ดขาด มันจะมีฟานที่ไหนมายืนให้ยิงตั้ง5 นัด แค่ทำเสียงดังผิดปกติในซุ้ม หรือแค่ได้กลิ่นเรา มันยังวิ่งออกไปโขกด่าเราจนสนั่นป่า แค่ยิงนัดแรกถ้าไม่โดน เป็นฟานธรรมดาธรรมดาก็คงวิ่งข้ามไปหลายห้วยหลายดอยเลยทีเดียว ตอนนั้นผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร แกเป็นพรานที่ใช้ปืนแก๊ป และได้ฟานมาคงเป็นร้อยๆตัวแล้ว ก็เลยได้แต่พูดว่า มันเหนียวขนาดนั้นเลยหรือพี่ แกก็ว่า แล้วสักวันตัวเอง หมายถึงผม คงได้เจอกับมันแน่ๆ แล้วจะหมดข้อสงสัยในทุกเรื่อง และก็จริง ตอนนั้นผมก็สงสัยอยู่หลายเรื่อง ว่าจะถามเช่นกันว่า พี่รีบบรรจุปืนเกินไปหรือไม่ อาจทำลูกตกหล่น ก่อนจะเข้าปากกระบอกปืนหรือไม่ แต่แกก็ตัดบทไปซะแล้ว ก็เลยไม่ได้ถาม ในความจริง พรานระดับนี้แล้วคงไม่มีพลาด หลังจากนั้นอีกสักปีกว่าๆ ผมกับคู่หูและพี่อีกคนหนึ่ง ชวนกันไปส่องสัตว์บนสันเขา คืนนั้นออกจากบ้านตั้งแต่หัวค่ำ กะว่าจะไปแยกกันส่องในป่าลึก ตอนเดินทางบนสันเขา ผมก็รับส่องไฟทางด้านซ้ายของสันเขา พี่อีกคนที่ใช้ปืนลูกซองเหมือนกัน ก็ส่องด้านขวา คู่หูใช้ปืนแก๊ปจึงดับไฟบ้าง ส่องบ้าง เดินตามหลังมาเงียบๆ ขณะลุ้นส่องเพลินๆ เสียงปืนลูกซองจากพี่ที่ส่องด้านขวา ก็ดังตูมขึ้นสนั่นป่า เสียงปืนที่ยิงบนสันเขา มันก้องสะท้อนไปไกลมาก ผมดับไฟหยุดฟัง พี่คนที่ยิงอยู่ไม่ไกลจากผมเท่าไหร่ อยู่ห่างกันสัก 7-8 เมตร พอหันไปมอง ก็ยังเห็นแกประทับปืนเล็งอยู่ ผมก็ดับไฟเดินเข้าหา เข้าใจว่าแกคงยิงอีเห็น และมันคงไม่โดน พอเข้าไปใกล้จะถึง เสียงปืนของแกก็ดังอีก ตูม เป็นนัดที่สอง พอแกกำลังหักดีดปลอก ผมก็ไปยืนข้างๆแกพอดี แกก็ว่า ยิงเลยยิงเลย พอส่องไฟดูสักระยะ10 กว่าเมตร ก็เห็นฟานตัวผู้ตัวใหญ่ เขายาว ยืนขวางตัวเหลียวมองไฟอยู่ ผมจึงบรรจุเล็งอย่างดี เห็นทั้งตัวแบบนี้เล่นเป้าใหญ่ไว้ก่อน จึงเล็งไปที่รักแร้แดง พอเหนี่ยวไกตูมออกไป เสียงลูกฐานต่ำของวินเชสเตอร์โอโอบัก ดังก้องไปทั้งดอยเหมือนกัน ฟานหายไปจากสายตา แต่ได้ยินเสียงล้ม พอสลัดปลอกเก่าทิ้งก็บรรจุใหม่ พร้อมส่องไฟดู อ้าว มันอะไรกัน ฟานยังยืนอยู่ แต่ขยับออกไปจากจุดที่ยิงไปอีกนิด ยังยืนมองไฟอยู่อีก คราวนี้ ผมจึงนั่งลงในท่านั่งราบ ท่ายืนของทหาร บรรจงเล็งเข้าไปที่หว่างตาบ้าง เพราะเห็นตาทั้งสองข้าง พอยิงตุมออกไป เสียงล้มลงใส่ใบไม้แห้งดังกราวใหญ่ เสียงถลายลงเขาไป ตอนนั้นผมมั่นใจอย่างที่สุดว่าอยู่แน่ๆ จากการที่ได้เล็งยิงอย่างดี ระยะไม่ไกลเลย พอตามลงไปดู มันกลับว่างเปล่า มีแต่รอยล้มถลายแต่ไม่มีตัว ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียว มีแต่รอยลุกวิ่งเหยาะๆเลียบเขาไป ไม่มีอาการของการบาดเจ็บเลย ตามไปดูอีกหลายร้อยเมตร ก็กลายเป็นรอยเดินอย่างปกติไป มันเหลือเชื่อมากที่ฟานโดนยิงตั้งแต่นัดแรกแล้วยังไม่หนี ยังให้มีโอกาสให้ยิงซ้ำอีกหลายนัด ซึ่งผิดไปจากธรรมชาติมาก ทำให้นึกถึงเรื่องที่พี่คนนั้นเคยเล่าให้ฟัง ว่าสักวันผมจะต้องเจอมัน แล้วก็ได้เจอจริงๆ หมดความสงสัยในตัวแกไปเลยทีเดียว เพื่อนๆสมาชิกเคยพบเจอแบบนี้บ้างไหมครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามอ่านเรื่องราวครับ ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอน เรื่องที่เหลือเชื่อ ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram charmmy jam ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ